งอแงดื้อ
นะงอแงเหรอวันนี้ไม่ยอมอาบน้ำเนี่ย
หนาววันนี้ไม่อาบน้ำมาแล้วมาแล้ว
กินกาแฟ
แต่ไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ยอุ่นดิ กินก๋วยเตี๋ยว
หนาว
ขนมครกก็มี
หนาว บนหนาวไม่กล้าอาบน้ำ
เออเออน่ะเดี๋ยวกิน
แต่มือเย็นนะเนี่ยทำไมมือเย็นจัง
โอ้ย มันหนาว
วันนี้ไม่ค่อยหนาว
โอ้โห
โอ้โห
ไม่อาบก็ไม่อาบ
แต่วันนี้คือไม่ค่อยหนาวนะ
ไม่อาบก็ไม่อาบ
มือเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะทำไมมือเย็นจัง
ก็มือเย็นเห็นไหมล่ะ
ฮะ
น้องเอ๋ยแม่เป็นไงมั่ง
จ้ะแม่เมื่อวานไปหาหมอพี่ตั้มไอ้นี่
เออ
อะไรอ่ะซี่โครงเริ่มประสานกันแล้วแหละแต่ยังไม่สมบูรณ์
อ๋อ
ก็ห้ามไอ้นั่นแหละห้ามยกของหนักห้ามอะไรพวกเนี้ย
ทำไมเนี่ยก็บวมบวม
แม่น้องเอ๋ยเขาล้มไงพอดีเขา
บวมแม่
บวม
ล้ม
เนี่ยมือ
ตามข้อ
แล้วก็
บวม
เลยนะ
กระดูกหน้าอกก็
เออเนี่ย
นั่นแหละบวม
แตกหัก แต่เริ่มประสานกันแล้ว
สองมือเลย
มันบวมอะไร
เนี่ยดูนิ้วชี้ก็เป็นเนี่ย
SLE ไง
เฉยเป็นโรคไง
ก็โรคพุ่มพวงแหละ
น้องเอ๋ยเขาเป็นโรคพุ่มพวงไงแม่
แล้วกินยา
โรค SLE
กิน
เนี่ยน้องสะใภ้เราเป็นโรค SLE นะต้องกินยาตลอดยากดภูมิเอาไว้
สองมือเลย
อืม
นิ้วชี้เนี่ยบวมเยอะไง
สรุปวันนี้แม่ไม่อาบน้ำนะจ๊ะ
แล้วเอ๋ยก็เจ็บตรงนี้เนี่ย
รอกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
เนี่ยตรงแม่จับตรงนี้เลยตรงนี้มันเห็นไหมมันเป็นอย่างกับเนื้อแข็งแล้วมันแตกต่างเนี่ย
เจ็บเหมือนกันแม่ก็เจ็บตามข้อตามกระดูกไปเนี่ย
เนี่ย
โอ้เจ็บ
ใช่ไหม
เนี่ยเห็นป่ะมือบวมๆน้องเอ๋ย
เนอเนี่ยมือเอ๋ยบวมเนี่ย
เออมือบวม
มือบวมๆตัวบวม
บวม
ต้องดูแลกัน ไปตลอดชีวิตกินยาตลอดชีวิต
เอ้ยเอารูปให้ ยายทวดดูสิ
อะไร
ดูดิไอ้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
รูปไอ้น้องไออะจมูก
จมูก จมูก
อันนั้นแน่
โด่งโด่งมันอัลตราซาวมาแม่
อ๋ออัลตราซาวแล้ว
จมูกโด่งปี๊ดเลยอ่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ
ผู้หญิงหรือ
เดี๋ยวดู
ผู้
ผู้ชาย
ผู้
หญิง
นี
หญิง
เอ่อ
ของโปรดแม่รอก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรอก๋วยเตี๋ยว
เมื่อเช้า
ขนมครก
เนี่ยเอา
ขนมครกนี
ใครเอามาให้อ่ะ
่
คนที่ทำงานนะ นี่แม่มองเห็นไหม
พอมองเห็นไหม
นี่จมูกเนี่ยมองเห็นนะ
ไหนจมูก
เดี๋ยวเทศบาลคลองหลวงเพื่อนพี่เขาจะเอามาให้ไงเอาแพมเพิร์สมาให้อ่ะ
เห็นนะ ดูดิ จมูกโด่งนะ
เออ
ดูดิ
เออ
โอเคแค่นี้นะ
เดี๋ยวให้แม่ดูรูป